ได้เลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะได้เริ่มเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังมีเวลายังมีโอกาสนะครับมีเวลาที่จะได้มาใกล้ชิดหลวงปู่นะครับมากราบแสดงมุทิตาจิตนะครับต่อหลวงปู่ของเรานะครับ ซึ่งท่านนั้นก็เป็นพระเถราจารย์ที่ทรงวิทยาคมนะครับ ทรงวิทยาคมแต่หลวงปู่นั้นก็เป็นกันเองนะครับต่อศิษยาสานุศิษย์ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนี่เข้ามาหาหลวงปู่นะครับหลวงปู่นี่ช่วยนะครับ ช่วยทุกท่านทุกคนเลยนะครับเดือดเนื้อร้อนใจมาเข้ามาหาหลวงปู่เลยนะครับหลวงปู่นี่จากความที่มีความทุกข์ใจต่างๆก็จะคลายจากความทุกข์นะครับฉะนั้นก็ต้องขอ อนุโมทนานะครับกับบรรดาศิษยาสานุศิษย์หลวงปู่ทุกท่านทุกคนนะครับเชิญเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับวันนี้โรงทานต่างๆก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณนะครับโรงทานต่างๆที่ได้ออกมาแจกจ่ายอาหารข้าวหวานนะครับเนื่องในงานยุวัฒนมงคลหลวงปู่บุญมาของเรานะครับแล้วก็ท่านใดที่เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆนะครับจะเดินเที่ยว